จ้าพี่น้อง บ้าหมู่พวกพี่น้องหรอวะแล้วยายอันนี้จะแม่นมันไม่ได้เวได้งานคักเนาะ ยอมรับพี่น้อง อันนี้ก็มา มาจากหาเห็ดแล้วพี่น้อง มาพัดมาเห็นอัน ห้อยโง่มาเล่ขี้ดิน ขี้ดินอันนี้มันได้อันนั้นบ่เนาะพี่น้องมันได้โปรตีนของแร่ธาตุของมันบ่หนะ กะตะเก้าเคยเห็นยินมองนี้นะมันก็มีหลายกระโดด แต่นี่มันก็มาเล่ได้มันกินหญ้ากินพี่เลยเรียบร้อยแล้วก็มามันมาเสริม ธาตุของมันอีกบ่พี่น้องนะ เป็นมันมันมาแฮนกินขี้ดินเป็นโป่ง ขี้ดินเป็นเป็นโป่งเป็นอันนั้นน่ะนะมันเข้มมันอันนั้นบ่มองนี้นะเนาะพี่น้องแต่เป็นลายมองอยู่ที่เห็นสังเกตเบิ่งนะแต่มองนี้นะมีลายก็ได้ผ่านมา ผ่านมาแล้วมาสังเกตเบิ่งแล้วมาเห็นหอยโง่มาเล่มากิน แต่ก่อนก็เห็นลายมองอยู่แบบนี้นะอันนี้ก็ ก็มีคอยกวางกระดอกกับนะบางใดหอยด้าหอยเดินมันมา มาเล่มากัดกินดิน ดินมันเป็นโป่ง พี่น้องเอ้ยเห็นนะคืออะไรแม้นมันเข้ม มันละได้ธาตุของมัน สนิทนี้สนิทหนึ่งบ่เนาะพี่น้องเนาะแล้วมาถ่ายภาพเพื่อพี่น้องเบิ่งนะหอยด้าหอยเดินสิเพิ่นมาเล่กิน ไปข้างหน้าเพิ่นก็ได้พี่น้อง แต่มันหันไม่ได้หยางไป มันมาเล่มากัดกินขี้ดิน มันละเป็นธาตุธาตุเล็กธาตุพี่เลยของมันบ่เนาะ มาเสริมธาตุของมันจาก หลังจากที่มันกินหญ้ากินไปเลยแล้วนะมันก็มาเล่กินขี้ดิน กินขี้ดินป่ง ก็เลยแม้นมันละเข้มมันอันนั้นแล้วเนาะพี่น้อง ผ่านมาเห็นแล้วมาถ่ายภาพเพื่อพี่น้องเบิ่งอีก อันนี้นะโง่โง่ควายมาเล่ส่วนมากมันจะเป็นโง่ละ มาเล่พี่น้องเนาะ ยางเลาะมา แต่หาเห็ดนะพี่น้อง ถ้าไปผ่านอีทางหน้าพุ่นนะสักมือหาได้ไปยังถ่ายมองนั้นนะกว้างขนาดอันที่มันเล่นะ โง่ยายก็เคย ถ้ามีเห็นนะลงไปจอบเบิ่งมองนั้นแล้วจะเห็นโง่นะ ตอนบ่ายๆค่ำๆมันจะลงไปเล่กินขี้ดินนี่ละกินขี้ดินโป่งนี่ละ มันเค็มมันที่ธาตุเหล็กของมันบ่เนาะจ้า คลิปนี้ก็เท่านี้ละขอบคุณสวัสดีค่ะ